เรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเช้าวันที่ 19 ตุลาคม 2567 มื้อนี้ก็สิไปร่วมบุญกฐินเนาะวัดป่าศรีจันทร์ ก็เดินทางประมาณบ่าย 3ปฏิบัติธรรมหนึ่งคืน ก็รับกฐินมื้ออื่นทอดกฐิน มื้อนี้เป็นวันร่วม ตั้งกองกฐินกัน วัด ในสาขาวัดป่าสร้างขุยเนาะก็มี 4 วัด สาขาที่ 1ก็วัดป่าศรีจันทร์นี่แหละ สาขาที่ 2ก็ทรัพย์สมบูรณ์ของเฮาก็สาขาที่ 3วัดป่าสุขสวัสดิ์อุดมธรรม แผ่กระจายมาจากวัดป่าสร้างขุย โดยหลวงพ่อวีระศิละโชโต กระจายธรรมะ ธรรมะดับทุกข์ ปฏิบัติง่ายๆเจริญสติ ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจนั่นแหละในการ สร้างสัมมาทิฏฐิ ครูบาอาจารย์เพิ่นเน้นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง สิเฮ็ดหยังลงมือเฮ็ดหยังก็ต้องเรียนรู้ซะก่อน เรียนรู้สูตรเรียนรู้ ทฤษฎี แล้วก็นำไปปฏิบัติ แต่รู้แต่ ทฤษฎีหรือแต่รู้แต่ในหนังสือ <laughs> รู้แต่ปริยัติภาษาธรรมเนาะรู้แต่ปริยัติบ่นำไปปฏิบัติมันก็บ่เกิดผล ต้องปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ต้องรู้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ มันจึงเกิดผลเรียกว่าปฏิเวทผลของการปฏิบัติ คือจังเฮาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละเฮาก็ต้องรู้สูตร ตำมะฮุ่งเฮ็ดแนวใดก่อน เฮ็ดแนวใดมันจัง เผ็ดแน่ <laughs> ซอยมะฮุ่งแบบใดมันจัง แซ่บมันนะ เอาหยังโคตรบ่รู้จักเอาว่า <laughs> ซับเอาบ่ ใส่หยังจังแซ่บใส่มะเกาะอยู่บ่ เนี่ยก็ปรุงไปตามความ จริตเจ้าของนั่นแหละที่มักในรสชาติ การประพฤติปฏิบัติก็มีหมวดธรรมต่างๆให้เฮาได้เลือก หมายถึงสูตรอาหารคือกัน ปฏิบัติแบบทุกข์ปฏิบัติแบบสุขนะทุกขาปฏิปทา ปฏิบัติแบบลำบากนะอาจจะรู้ได้เร็วอาจจะรู้ได้ช้าก็ได้เห็นบ่ ปฏิบัติลำบากบางคนก็โอ้ยกว่าสิ รู้ได้ก็โดนคือกันลำบาก แต่บางคนก็ปฏิบัติลำบากเคร่งครัด มื้อเดียวก็ได้รู้ได้ ปฏิบัติแบบสบายคือกัน สบายไป อาจสิรู้เร็วก็ได้ พาหิยะนี่สบาย นั่งฟังพระพุทธเจ้าเว้าเนี่ย ปัญญา นี่เพิ่นใช้ปัญญานะ ปฏิบัติแบบสบาย อาจสิรู้ได้โดน โดนๆ อาจสิรู้ คือพระอานนท์นี่บรรลุธรรมอยู่ เร็วอยู่ โสดาบันได้อยู่ แต่กว่าสิบรรลุอรหันต์ว่าพวก พระพุทธเจ้าปรินิพพาน 80 แล้ว อายุ 80 แล้ว จั่งเป็นพระอรหันต์บัด นี่มันก็ปฏิบัติแบบไปเรื่อยๆ หั้นนะ บ่ได้เร่งความเพียร เร่งความเพียรนี่ ถ้าเราศึกษาดีๆ มันเป็นเรื่องของจิต มันบ่แม่นเพียรทางกายได้ กายนี่แนวใดมันก็เจ็บป่วยไปตามเหตุปัจจัยเขาอยู่แล้ว แต่ความเพียรที่พระพุทธเจ้าบัญญัติหมายถึงว่าเพียรทางจิตทางใจ เพียรในละการละกิเลส คือเพียรในสัมมัปปธานสี่อันเดียว เพียรระวังอันเดียว ระวังความคิด แม่นบ่ ระวังกายวาจาใจ ระวังความคิดบ่ดี วาจาบ่ดี กายการกระทำบ่ดี ให้ระวัง อันนี้ก็เพียรละ ก็หมายถึงว่าละความบ่ดี ละกิเลส ละความคิดบ่ดีในจิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะมันมีกิเลส เราก็ต้องมาเพียรละ นั่นแหละ เพิ่นเรียกว่าละบาป ละความคิดบ่ดี ละคำเว้าบ่ดี อย่าไปเว้าพื้นกัน อย่าไปนินทากัน เจตนาก็เบิ่งใจเจ้าของมันเป็นแนวใด กิเลสมันบีบมาแหละ มันบีบคั้นให้เว้า บีบคั้นให้ส้ม บีบทำให้ทนบ่ได้ ต้องเว้าผู้นั้นผู้นี้ หรือต้องชื่นชมยินดี มันก็มีตัวนี้แหละบีบคั้นกิเลส นั่นคือการให้ละ ถ้าฝ่ายดีก็เว้าไปอยู่ ส่งเสริมมันมีประโยชน์บ่ เนี่ย เป็นการแบบเข้าใจกิเลสนะ เฮาสิเว้าก็เว้าแบบมีสติว่า คำเว้าที่ว่าเว้าบ่ดีนี่ เว้าแบบรุนแรง หรือเว้าแบบกูเว้ามึงนี่ ภาษาธรรมนี่เพิ่นสิเว้ากระตุ้นติ เป็นคำติของครูบาอาจารย์ เป็นคำติ พร้อมด้วยความเตือน <laughs> ติเตือน บ่แม่นติเตียน ติเตียนคือบางเทื่อเฮาติกันแบบมีกิเลส แบบบ่พอใจหั้นนะ แต่ครูบาอาจารย์เพิ่นตินี่บอกว่าเมื่อเพิ่นเห็นโทษว่ามันเป็นเรื่องกิเลส มันบ่ควรเฮ็ด เนี่ย เฮ็ดแบบเอาแต่ใจเจ้าของ เอาแบบกูพอใจกูจั่งเฮ็ด กูบ่พอใจกูบ่เฮ็ด มันเป็นเรื่องกิเลส เพิ่นสิติ เพิ่นแล้วก็เตือนให้มีสติ ติให้มีสติ เตือนให้มีสติ เป็นความเจตนาที่เตือนให้เฮานี่ละกิเลส ให้มันเห็นกิเลส เฮาเห็นกิเลสเฮาก็ละ แม่นบ่ อันนี้มันมีเห็นกิเลส มันมีเห็นว่ามันเป็นโทษ มีแต่ยึดมันไว้ มีแต่เอาแต่ใจเจ้าของ ตัวนี้มันเป็นเรื่องของตัวตนนะ เป็นเรื่องกิเลส นั่นแหละจังว่าเพียรให้พิจารณาเบิ่งจิตเจ้าของก็อาศัยสติแม่นบ่อาศัยสมาธิอาศัยปัญญาแหละทั้งระวัง ความคิดไม่ดีก็ต้องเพียรละ วิริยะ ในสติสัมโพชฌงค์โพชฌงค์7นี่ก็นั่นแหละ เอามาเป็นตัวนี้ก็ได้ เป็นตัวที่ใช้ในความเพียรวิริยะกับความเพียรอันเดียวกันหมดนั่นแหละ ใน อินทรีย์ห้าพละห้าก็คือกันก็มีความเพียรคือกันก็มีศรัทธาขึ้นมามีความเชื่อขึ้นมาก่อนมีศรัทธามีวิริยะมีสติสมาธิปัญญาจริงๆมันก็เป็นหมวดธรรมอันเดียว เป็นสูตรอาหารอันเดียวที่ต้อง เรียนรู้แล้วก็ เฮ็ดมาคือเราได้กินให้เราถือ กับธาตุขันธ์เจ้าของมันก็แซ่บแม่นบ่นะฮะรสชาติเผ็ดก็ถือใจเฮา ถือจริตเฮา บางคนอาจสิบ่ถือ กับรสเผ็ดกินเผ็ดบ่ได้อาจจะถือกับรสชาติเข้มหรือจืด มันก็บ่มีเพื่อผิดเพื่อถือ แต่มุ่งมั่นเพื่อกินเพื่อให้อิ่มเพื่อมันหายหิว ปฏิบัติธรรมก็ ปฏิบัติแบบทุกข์ปฏิบัติแบบสุขก็ถือ ก็เพื่อปฏิบัติเพื่อหมดกิเลส ละตัวตน นะเนี่ยเป็นที่อย่างเดียว ว่าเจ้าของนี่โอ้ยนั่งสมาธิได้โดนแล้วว่าปฏิบัติธรรมมันมีเหมือน ปฏิบัติธรรมคือเห็นกิเลสเจ้าของละ ความคิดไม่ดีในใจเจ้าของ นั่นแหละละตัวตนละความ ยึดมั่นถือมั่นในอุปทาน สุขทุกข์ที่มันเกิดขึ้นยังมีเฮาไปพอใจหรือ บ่พอใจคนนั้นคนนี้ เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่อง ที่เฮาต้องมาเรียนรู้เจ้าของที่สำคัญ ให้ความสำคัญเจ้าของก็คือการศึกษาธรรม เจ้าของนี่แหละมีขา เจ้าของนี่แหละควรที่เรียนรู้มีขาเพราะมีอย่างเพราะมีธรรม ถ้าเหมือดธรรมแล้วก็เหมือดขาแหละ <laughs> มีขาหยังได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันมีบุญมีกุศล ก็ย้อนว่ามีธรรมะ คือบุญของที่เฮาทำมาด้วยกรรมหั่นล่ะ ในนี้มันยังมีบ่เข้าใจในเหตุปัจจัยคือบ่เข้าใจธรรมะอะไรว่าการสร้างกรรมนี่มันนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิด มันก็สิกระทำไปด้วยการพอใจบ่พอใจไปด้วยกิเลส แล้วศึกษา วนหรือวัดวนคำว่าวนคือวัฏฏะวัฏฏะคือวนมากับ การมีตัวตนนี่แหละการมีความพอใจบ่พอใจนี่แหละอันนี้แหละคือเรื่องของกิเลส เมื่อมี ความบ่เข้าใจในธรรมะเมื่อบ่ศึกษาธรรมะนะบ่รู้จักเหตุบ่รู้เหตุให้เป็นทุกข์คือกิเลสเราก็เลยต้องสร้างกรรมทำกรรมไป ด้วยความพอใจบ่พอใจสิ่งนั้นสิ่งนี้ แสวงเอาความเทื่อใจด้วย ต้องการรูปเสียงกลิ่นรสย้อนกิเลสตัณหามันพาอย่าได้อย่ามีอย่าเป็น มันเลยต้องสร้างกรรมทำกรรมไป เมื่อสร้างกรรมทำกรรมเจ้าของก็เป็นผู้รับกรรม วนอยู่กับ กรรมผลของกรรมเมื่อว่ามีความสุขขึ้นมามันก็เพื่อนว่าโอ้ยมีบุญหลายว่า บ่ได้รู้ว่ากิเลสคือตัวตนที่มันหลงในบุญในกุศลในความสุข มันแฝงคำเอามานำกิเลส เมื่อบ่ฮู้กิเลสบ่ศึกษากิเลสมันก็ มีกิเลสมันก็สร้างกรรมไปแหละแม่นบ่กิเลสนั่นแหละไม่เห็นในสร้างกรรมกิเลสนั่นแหละคือความหลงว่าตัวตน เป็นหลงสุขหลงทุกข์ไป คนก็คือ ได้รับกรรมไปเรื่อยๆศึกษาธรรมนี่มาศึกษากิเลสศึกษากิเลสก็ศึกษาตัวตนนั่นแหละตัวเจ้าของนี่แหละ ตัวสุขตัวทุกข์ที่มันเพลินอยู่นี่แหละ เฮ็ดแนวใดเฮาจังบ่ หลงในความสุขความทุกข์ บ่หลงในบ่เพลินไปกับ ตัวตนที่จะต้องสุขต้องทุกข์ มันเหลืองอันนี้เหลืองจิตใจนี่บอกดังนั้นเพียรนี่ความเพียรที่เฮาปฏิบัติธรรม ทำความเพียรเพียรทางใจเพียรทาง จิตที่มามันมีการกระทบหยัง มีความรู้สึกแนวใดมีตัวตนโผล่ออกมาบ่นี่เพียรละความเห็นผิด เนี่ยตรงนี้สำคัญเลยเรื่องความเห็นตรงนี้ ถ้าว่าสร้างความเห็นบ่ถูก มันก็ ปฏิบัติบ่ถูกว่าสัมมาทิฏฐิที่ครูบาอาจารย์เน้นก็คือ ความเห็นนี่นะคือการเรียนรู้ให้เข้าใจก่อนสิปฏิพฤติปฏิบัติ ให้รู้เป้าหมาย ให้รู้จุดหมายคือเฮาเวลาเฮาเดินทางไปเนี่ย เป้าหมายของพระนิพพานคือการบ่มีตัวตน ขณะที่เฮาเดินทางมันก็ต้องเจอสิ่งที่มาอยู่ให้เฮาสุขเฮาทุกข์แม่นบ่ชีวิตแต่ละมื้อ ฉะนั้นเฮาสิติดสุขติดทุกข์มันก็บ่ไปนิพพานแหละ ไปจักหน่อยเพิ่นโอ้ยอันนี้คักเด้ อันนี้ เอาบุญเด้อยายเอาบุญบุญกฐินโอ้ยยิ้มเนี่ย เพราะว่า พอให้เอาบุญ แต่ว่าก็เฮ็ดอยู่ความดีแม่นบ่ขณะเดินทางไปนิพพานเฮาก็เฮ็ดความดีไป แต่บ่ยึดมันก็ว่างไว้แล้วก็ย่างไปต่อแหละไปนิพพานแล้วมาติดเอาสุขอย่างนั้นแม่นบ่ เนี่ยมันก็บ่ไปแหละนิพพาน ก็จังว่าครูบาอาจารย์สอนให้ทำบุญแต่บ่ให้ยึดบุญก็หมายถึงว่าขณะเดินทางไปนี่เฮาเห็นแล้วนิพพานคือการบ่ต้องยึดในสุขในทุกข์ ทุกข์นี่บ่ยึดอยู่แล้วแม่นบ่บาปบ่ทำอยู่แล้วแม่นบ่คนภาวนาคนปฏิบัติธรรม สิทำบุญ แต่เดินทางไปนี่มันเจอเฮือนซ่านแม่นบ่หนทางมันไปนี่มันมีกิจกรรมต่างๆที่เฮาเฮ็ดในชีวิตนี่ เฮ็ดความดีไปบัดนี้มันสิติดยึดติด เมื่อติดเฮ็ดบุญบ่มีคนมาด่า เจ้าสิไปไสยายเจ้าสิหยังไปไสโอ้ยยายสิไปนิพพานโอ้ย ขี้โม้ขี้คุย ไปเฮ็ดไปเหลือบ่ฮอดดอกเจ้านั่น <laughs> ยายก็ท้อแท้แล้วเขาว่ายายบ่ฮอดนิพพานดอกโอ้ย แม่นบ่เฮ้อว่า <laughs> พระพุทธเจ้ามาว่า ไปแล้วแม่นิพพานครูบาอาจารย์ไปโอ้แล้วไปฟังเพื่อ เสียงกิเลสน่ะนะ เจ้าเขาบ่ไปก็เรื่องของเขาแหละ ก็ไปแล้วแม่เจ้าของอันนี้ผมมี อันนี้มีหลักแล้วแม่นว่าตื่นขึ้นมาแล้วครูบาอาจารย์เตือนแล้ว ฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วไปแล้วเมื่อเพื่อมีไปกูสิไป สอนเจ้าของเนี่ยนี้ตัว ก็ว่าไปนิพพานหวังสูงโอ้ย เฮ็ดไม่ได้ดอก เฮากรรมหลาย เพราะว่า มันเพื่อสิบ่มีกรรมหลายเลยเนี่ย ฮะ เพราะเดียวหมดละกรรมนะ เวียนว่ายตายเกิดมานี่นะ พุทธเจ้าก็ว่าหมดกรรมบ่ เพิ่นแค่ชิง เขาว่าชิงเข้านิพพาน การที่จะชิงเข้านิพพานคือมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติให้มันเป็นธรรมนี่ มันก็สิบ่มีตัวตนมาหลงในกรรม มาเฮ็ดกรรมหั่นล่ะ อิหยังเกิดขึ้นก็มองเป็นธรรม นั่นล่ะคือการบ่มีตัวตนมาหลงสุขหลงทุกข์ อันนั้นล่ะคือการตัดตัวตน ก็คือตัดกรรม ตัดความเป็นเฮาในสุขในทุกข์ เพราะว่ากรรมก็คือการเข้าไปยึดในการกระทำ การเข้าไปยึดความพอใจ หรือว่าความบ่พอใจนั่นแหละ คือผล เห็นบ่ ผลมันต้องมีผลให้เฮาได้รับ แล้วเป็นหยังต้องมีเฮามารับผลซะ เนี่ย ก็ยังมีตัวตน เห็น มันก็ต้องรับตัว ก็เรียนรู้แหละ ยังมีตัวตนแหละ กรรมที่มันเกิดขึ้นมันก็สิสุขสิทุกข์ก็แล้วแต่มันแหละบัดนี้ นี่คือมาการมองเป็นธรรม มองแบบนี้มันสิบ่สุข มีตัวตน มันก็บ่สุขบ่ทุกข์ แต่เฮาผัด โอ้ย เผชิญกับวิบากกรรม คือผัวบ่ดีแน่ เมียไม่ดีแน่ ผู้นั้นมาด่ามาส้ม ก็เป็นทุกข์ เป็นสุข ทุกอย่างเห็นบ่ ที่เฮาเผชิญอยู่นี่ บ่ว่ารสชาติอาหาร บ่ว่ารูปที่ปรากฏ เสียงที่ปรากฏ ล้วนเฮ็ดให้เฮาเป็นสุขเป็นทุกข์ได้หมด ย้อนบ่ศึกษาธรรม ย้อนบ่เรียนรู้อริยสัจสี่ นี่แหละ นั่นจั่งเฮาจั่งว่าเฮาเข้าใจมาแล้ว เฮาก็มาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาให้เข้าใจแล้วก็นี่แหละความเพียรก็หมายถึงว่าเพียรละวางความคิดบ่ดีกันนั่นแหละ การไม่ทำบาป การไม่ทำชั่ว ระวัง มีสติระวัง ก็มีสติว่ามันคิดไม่ดี มันเป็นกรรมของเฮา มันผู้อื่นบ่ได้ฮู้นำเฮาดอก เมื่อเกิดขึ้นก็ละ เมื่อกิเลสมันขึ้นมา มันสูนขึ้นมา เห็นบ่ มันทำงาน ก็ฮู้ อย่าไปน้อยใจ คำว่าเว้า เจ้าบ่ฮอดดอกนิพพานนะ เจ้าบ่ฮอดดอก <laughs> อันนั้นผู้นั้นผู้เว้า มันบ่แม่นตัวเฮาเนาะ ก็เรื่องของเขา เขาบ่ไปกะ เฮาเนี่ย เฮาก็พยายามที่จะฝึกฝนใจเจ้าของแหละ นี่แหละชีวิตมันก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ที่ต้องเจ้าของเป็นผู้กำหนด พุทธเจ้ามาบอกหนทางให้ ครูบาอาจารย์มาเตือนสติให้เฮาไปนิพพาน ให้เรียนรู้อริยสัจสี่ แล้วก็ให้เจริญ เห็นบ่ ให้เจริญก็คือทำความดี เจริญสติสมาธิปัญญาในการศึกษาธรรมะดับทุกข์ นี่ความเพียรอีกอย่างหนึ่งก็เจริญนั่นแหละ อันนี้พุทธเจ้าจึงว่าทำให้มาก เจริญให้มาก สติในการที่จะทำความดี ในการอยู่กับโลกก็ทำความดีสงเคราะห์กัน เนี่ย แล้วก็รักษาความดีตรงนี้ไว้ เห็นบ่ เพียรเจริญ แล้วก็เพียรรักษา นี่มันมีสี่เพียร หนึ่งก็เพียรละวัง ระวังความโส ระวังความคิด สองก็เพียรละ ละความไม่ดี ละตัวตน ละกิเลสนี่ละ สามก็เพียรเจริญกุศล ละอกุศลนี่ล่ะ กุศลคือความดี เจริญสติสมาธิปัญญานี่เด้ แล้วก็รักษาอาการที่เจ้าของเจริญสติอยู่เนี่ย ให้มันไปเรื่อยๆนี่ คือทำบุญบ่เอาบุญนี่ ให้เจริญไปเนี่ยนี่ ทำดีบ่ยึดดี เบิ่งใจเจ้าของ สังเกตเบิ่งจิตมันปรุงแต่งให้กูมีสุขบ่ โอ้ย มันบ่แม่น อันนี้มันทางสวรรค์ ทางนี้นิพพานต้องวาง ต้องวาง จิตต้องวาง เห็นบ่ ก็เห็นจิตในใจเจ้าของ มันก็บ่ยึดติด มันก็ไปแหละ เห็นบ่ มันก็ไปเรื่อยๆแหละ ชีวิตกระทบหยัง มันก็วาง ก็วาง ก็วางไป ทำความดีไป ปล่อยวางไป นี่แหละคำว่าปล่อยวาง ก็คือความเข้าใจในเหตุปัจจัยที่มันเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นธรรมชาติธรรมดาของสัตว์โลก แน่นอนสัตว์โลกเขาก็ต้องหลงว่าทำบุญเขาต้องได้บุญ ทำบาปต้องได้บาป ได้ความสุข ต้องมีตัวตนน่ะนะ มามีสุขมีทุกข์ แต่ทางนิพพานนี่บ่มีผู้ไปมีความสุข บ่มีผู้ไปมีทุกข์ดอก เพราะว่าหมดทุกข์ หมดทุกข์ก็คือหมดสุขนำหั่นล่ะ นิพพาน นี่หมายว่าหมดทุกข์ แล้วเฮามีให้ตัวตนมาสุข นิพพานเฮาต้องมีความสุข นิพพานหมายถึงหมดตัวตน เหนือสุขไปอีกหั้นนะ <laughs> พรหมนี่บอกพรหมนี่เขายังเหนือกามนะ เหนือกาม เหนือความสุขจากรูป จากเสียง จากกลิ่น จากรส แต่ไปมีตัวตนอยู่กับความว่างหั้นนะ เนี่ย ไปนิ่ง ไปแช่อยู่กับความว่าง บ่คิดหยัง บ่ปรุงแต่งที่จะสุขทุกข์กับหยัง แต่ก็มีบ่ปรุงแต่งหั่นล่ะ ก็คือการปรุงแต่งคือกันหั่นล่ะ <laughs> สมาธิหั่นล่ะ อาการสมาธิที่มันบ่หลงในกามนะ เหนือกามอันนี้ แต่ก็ยังไม่มีนิพพาน เพราะว่านิพพานนี่มันต้องบ่มีตัวตนมาหลงในความสงบ หลงในความว่าง เห็นบ่ เหนือว่างไป แต่ที่นี้มันก็ต้องมีการอธิบาย ก็ต้องมีธรรมะมาสื่อสารกัน เพื่อเรียนรู้ศึกษา เห็นบ่ เพื่อเข้าใจหนทางนิพพาน เข้าใจหนทางสวรรค์ หนทางพรหมนะ ว่ามันเป็นลักษณะของจิตใจเฮาเป็นแบบนี้นี่ มันไปทางสวรรค์เด้อ ถ้ายึดติดบุญ ถ้าจิตใจมันสงบแล้วมันยึดในความสงบ อันนี้ไปพรหม ถ้าจิตใจที่มันมีแต่ธาตุรู้ รู้ ว่าง รู้สิ่งต่างๆ แบบบ่เป็นหยังนะ บ่มีหยังเป็นหยังเลย บ่มีสุขมีทุกข์ สงบก็บ่มีไผสงบ ว่างก็บ่มีไผว่าง <laughs> นี่ มันมีแต่รู้หั่นนะ มีแต่รู้ ธาตุรู้ รู้เนี่ยก็บ่มีไผรู้อีก ฮะ นี่คือนี่ลักษณะของฝึกจิตให้เข้าสู่กระแสของนิพพานนี่ล่ะ ขั้นแรกมันก็ต้องเนี่ยนั่นแหละ เรียนรู้ตรงนี้แหละ ให้เข้าถึงโสดาบันก่อนนั่นแหละ มันก็เป็นลำดับโยม มันบอกการฝึกฝน ก่อนสิเข้าถึงพระอรหันต์ก็มันก็ยังมีการ เรียนรู้ไปตามลำดับ ด้วยการเฉพาะ คนที่ยังบ่เข้าใจธรรมะกันนั่นแหละว่าให้มาให้ทำทานรักษาศีลภาวนา มันก็สิค่อยเรียนรู้ธรรมะไป การให้ทานก็กลายเป็นการ ทานแบบบารมี ทานแบบเป็น เรื่องของบุญบารมี บ่แม่นเรื่องบุญกรรม บุญบารมีนี่บุญเป็น บารมีก็คือกำลังใจอะนะ กำลังใจที่ให้เจ้าของนี่ได้ เรียนรู้ธรรมะ เพื่อละ มันเป็นกำลังของใจที่ต้องศึกษาสละออกทาน สละทานออก เรียนรู้ว่า มีอย่างหลายก็คือเก่า มันก็ต้องได้ถิ่มคือเก่า เมื่อมีแล้ว เมื่ออยู่ในสังคมแล้ว มันอยู่ผู้เดียวบ่ได้แม่นบ่ในโลก มันก็ต้องอยู่ร่วมกัน เมื่อมีการสงเคราะห์กัน เพราะว่าการสงเคราะห์ก็ถือว่าถ้าเราสงเคราะห์เขา เขาก็ต้องสงเคราะห์เฮาอะนะ มันคือว่าการอยู่นำกัน มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน อาศัยสิ่งนั้นสิ่งนี้ ในโลก อยู่ผู้เดียวบ่ได้ มันเป็นสังคมของสัตว์โลก นี่ต้องเกี่ยวข้องกัน ก็ต้องพึ่งพากัน ก็ต้องสงเคราะห์กัน เห็นบ่ สิไปอยู่ผู้เดียว มาบวชเป็นพระอยู่ผู้เดียว บ่มีการสงเคราะห์โยม มันก็มีแม่น เห็นบ่ ก็ต้องสงเคราะห์ด้วยการ เว้าธรรมะ เว้าความจริง โยมก็สงเคราะห์พระด้วยการ ถวายอาหาร ก็คือทานนั่นเอง เนี่ย ก็ทีนี้ก็มาเว้าเรื่องธรรมะให้ฟัง เรื่องการให้ทาน ทานแบบใดจังเกิดบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ทานแบบใดจัง เป็นบุญกรรม มันมีสองทานเนาะ ทำบุญแบบบุญกรรม ทำบุญแบบบารมีเนี่ย บุญแบบบ่เอาบุญเนี่ย บุญบารมีเนี่ย บุญละกิเลสแท้จริง บุญแท้จริง เพิ่นว่าทำบุญบ่ต้องเอาบุญนั่นล่ะ คือบุญละกิเลส แต่ถ้าทำบุญเอาบุญ คนส่วนมากที่ทำบุญนี่เอาบุญ ทำบุญนี่หวังรวย หวังถืกเลข หวังว่าทำบุญแล้วอุทิศให้พ่อให้แม่กันนี่แหละ คือพ่อให้แม่เนี่ย ได้อยู่สุขสบาย เพิ่นว่า <laughs> เป็นความคิดปรุงแต่งของเฮาที่ยังบ่เข้าใจ บุญ ส่วนมากสิเข้าใจว่าเป็นบุญกรรม ทำบุญแล้วเฮาสิได้ความสุข ทำบุญแล้ว พ่อแม่เฮาสิได้รับได้กินอาหารที่เฮาทำบุญไปให้ มันมีความเชื่อในนี้กันมา มันก็เป็นพื้นฐานของการทำความดี แต่ว่าเฮาต้องศึกษาให้มันมีสองอย่างได้บุญนะ บุญบารมีคือการทำบุญละกิเลส เป็นบุญธรรม เป็นบุญภาวนา เป็นบุญที่ประกอบด้วยปัญญานะ บุญในคำสอนพุทธศาสนานี่แหละ เพราะว่าทั้งบุญ ทั้งกระทำดีเนี่ย ทั้งโลกเขาก็ทำ บ่ต้องนับถือศาสนา เขาก็ สามารถทำดี เป็นคนดี ไปเกิดเป็นเทวดาได้ เนี่ย แต่ว่าการทำบุญในพุทธศาสนา ทำบุญละกิเลสเนี่ย ทำบุญเพื่อไปนิพพาน มันต่างกันหม่องนี้ ไม่แม้นว่าโอ้ยทำบุญอยู่เสื้อก็ทำบุญได้ก็ถือต้องอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวว่าเมื่อเฮาได้มาทำบุญในวัดแล้วเฮาก็สิได้มารับสื่อธรรมะ ได้มาฟังคำเทศน์คำสอนแม่นบ่สำหรับผู้ที่ เข้าวัดเถอะก็สิได้มาฟังธรรมะ ที่ครูบาอาจารย์อธิบายให้มันถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เฮาก็สิได้เกิดปัญญาเข้าใจในการทำบุญที่ถูกต้อง ทุกอย่างก็เป็นกิจกรรมที่สร้างขึ้นมาก็เป็นการทำความดีในการทำความดีนี่ก็เฮาก็สิ เห็นประโยชน์นั่นแหละว่า เป็นไปเพื่อการที่ละกิเลส เหมือนกิจกรรมในวัดสาขาบอกว่า จัดงานวันพระ ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยก็เน้นฟังเทศน์ฟังธรรมนั่นล่ะบอกว่างานกฐินเพิ่นก็ครูบาอาจารย์ก็มาเทศน์ เพื่อให้เฮาเนี่ยได้เกิดความเข้าใจในพุทธศาสนา กิจกรรมสร้างขึ้นมานะ มีแม้นว่าโอ้ยบุญกฐินได้บุญหลายเพราะว่า <laughs> บุญอื่น มันคือสิได้บุญน้อยว่า ก็ได้บุญเท่าเดียวมันใจมันเป็นบุญ เพียงแต่ว่าเอากิจกรรมที่มันช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่ว่าพระเพิ่นออกพรรษาก็ต้องหาผ้าก็ หาผ้ามาใส่มาหุ้มนุ่งห่มเนาะมันมีพุทธบัญญัติมาพุทธเจ้า เหมือนพระนี่เพิ่น ผ้าขาดออกพรรษาแล้วเพิ่นฟ้าวไปหาพระพุทธเจ้าแล้วเสื้อผ้าขาด ก็เลยโอ้ตรง ผู้ฉลาดคือเพิ่นเนาะวิสาขานี่บ่ ผู้ใดนี่แหละ เห็นผ้าพระขาดกันจะถวายได้บ่พระพุทธเจ้าก็เลยอนุญาตนั่นแหละไม่มีการถวายผ้าก็เลยว่ากฐินหรือว่าพระบางครั้งเพิ่งไปหาเก็บ เศษผ้าเนาะตาม ศพ ตามภาษาหั่นน่ะมาเย็บมาขึงมาสะดึงก็นะสะดึงนั่นแหละก็แปลว่ากฐิน เอาผ้าสะดึง เนี่ยเย็บปากนี่เนี่ยผ้าจีวรเพิ่นเป็นรูป เป็นขันเป็นเรียกว่าเป็นขันเห็นดิ มีห้ามีสามมีห้ามี เจ็ดมีเก้าอันนี้เป็นหลงเป็นหลงนะขัน มีเจ็ดขันเก้าขัน เย็บไว้เป็นผ้าไตรจีวรเห็นบ่ สบงก็คือกันมันจะเป็น สี่เหลี่ยมเป็นขั้นหน้านี่นะ พระอานนท์แหละเป็นผู้ออกแบบ ให้พุทธไปหาเย็บมันเป็นเศษผ้ามาเนี่ย มาเย็บแล้วก็มาปะ ให้มันเป็น จีวรเป็น สบงคลุมได้ ต่อมาก็โยมก็จะถวายนะบัดนี้ ก็เลยอนุญาตให้มีการถวายผ้าเรียกว่ากฐินนั่นแหละเรื่องของผ้า <laughs> เรื่องเงินเรื่องทองมาที่หลังปัจจัยสี่อันนี้เมื่อมีการถวายผ้าแล้วก็โอ้มันก็ต้องมีเงินมีทองมีบริวารเนาะถวายนำก็เลยเป็นกลายเป็น กิจกรรมบุญกฐินก็มารวมทำบุญก็ดีอันนี้ อันนี้พัดคู่มือนี่ก็คือว่าล่ะ เอากฐินไปว่ายอดเบิ่งยอดเงิน ยอดเงินหลายก็ว่านั่นล่ะ <laughs> บุญหลายบารมีหลายวัดเป็น ไม่ได้เห็นที่เกี่ยวกับเรื่องการถวายผ้าเลยเห็นบ่ ขาดความเข้าใจ เรื่องผ้า ถวายผ้าเพื่อเป็นปัจจัย ในการให้พระเพิ่นได้คุ้มได้ใช้ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ถวายปัจจัยมาก็ดีเพิ่นก็มา ใช้จ่ายเป็นปัจจัยสี่ในวัดคือเก่าหั่นล่ะเห็นบ่ ถ้าเข้าใจพระเข้าใจก็บริหารจัดการ ปัจจัยสี่เป็นก็บ่เป็นทุกข์ ก็บ่มีปัญหาดอก มื้อนี้มันนี่แหละมันกันเถียงกันเรื่องพระวินัยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอหย่างหลากหลาย ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมแล้วบ่ได้ตกเป็นทาสของเงิน บ่ตกเป็นทาสของจีวรดอก หลงจีวรก็มีได้หมอพระก็ได้จีวรงามก็โอ้พระนี่โอ้พระดีได้นี่จีวรผืนงามนี่ตายไปก็ยังมาเกิดเป็นเล่นเห็นอยู่บ่ มีความยึดมีกิเลส นั่นแหละเราเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าอีหลีแล้วก็โอ้กิเลสมันไม่ได้อยู่ในการ ในตัว ตนเนาะมันอยู่ในใจนั่นแหละกิเลส แม้สิบวชมาเป็นพระก็มีแม้นว่ากิเลสสิลดลง ถ้าบอกเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าก็ ถ้าเราเข้าใจก็เราก็สิสามารถเรียนรู้แล้วก็ ฝึกปฏิบัติละกิเลสได้หมดล่ะบ่ว่าโยมบ่ว่าพระ ให้เราพิจารณาเบิ่ง เอ้าอาตมาให้ฟังส่ำนี้ล่ะสาธุ